สวัสดีได้จ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ได้พามาเอสเตอร์ เอ้ยได้พามานับเลขค่ะ เป็นภาษาดัตช์ภาษาเมืองที่เอ้ยอยู่ภาษาเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์หรือว่า Holland มาเมื่อวานนี้พานับจากศูนย์ฮอดสิบ มื้อนี้คลิปนี้เอ้ยสิพานับจากสิบเอ็ด ฮอดยี่สิบ มาค่ะ อันเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์แล้วก็ต่อหลังด้วยภาษาไทยเนาะจ้ะเนาะ แบบม่วนๆเด้อมาผู้ใดสนใจก็ มาฟังกันม่วนๆค่ะ มาเอ้ยนะเริ่มเลยเด้อค่ะ Elf สิบเอ็ด Twaalf สิบสอง Dertien สิบสาม Veertien สิบสี่ Vijftien สิบห้า Zestien สิบหก Zeventien สิบเจ็ด Achttien สิบแปด Negentien สิบเก้า Twintig ยี่สิบค่ะ จากอันภาษาเนเธอร์แลนด์จากสิบเอ็ดฮอดยี่สิบ ก็ลองเอาไปฮัดเบิ่งค่ะ ไปฝึกเบิ่งเด้อผู้ใดอยากได้เรียนภาษาอันนับกา ว่าพนับสิเหลืออันคนเนเธอร์แลนด์นี่จากสิบเอ็ดฮอดอัน ยี่สิบนะคะเนาะ ก็ทำผู้เหลือเบิ่งคลิปเอ้ยเมื่อวานนี่ก็จากสิบจากศูนย์ จากศูนย์นะคะจากหนึ่งศูนย์แล้วก็มาหนึ่งฮอดสิบเอ้ยผานับ มื้อนี้ก็เอ้ยผานับจากสิบเอ็ด ถึงยี่สิบ ก็ง่ายๆค่ะม่วนๆ ก็ไปลองไปฝึกเบิ่งค่ะก็แบบอันแบบสบายๆเนาะ อันคำพูดเลยโบอันนั้นก็ ฟังเบิ่งว่าเออเราว่าสิเหลือตุ๊กตาภาษาเฮือนอัน ทางพันอยู่นี่การนับเลขเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ อันนี้ก็ มื้ออื่นก็พ้อกันอีกค่ะเนาะเอ็ดคู่มื้อแม่นบ่ เอ้ยสิพานับจนฮอดร้อยค่ะคำพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ มาฟังมาอัน เบิ่งเอ้ยพานับเลขเนาะค่ะเนาะเป็นภาษาอัน เนเธอร์แลนด์ Holland ภาษา Holland ค่ะ วันนี้ก็เอ้ยก็ เศร้าบ่เนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีเด้อจ้า